On behalf of Committee of Phuket Provincial Council, I am pleased to welcome you all to Trade 2011 on Phuket Island.
องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมสนับสนุนโครงการ Andaman Travel Trade 2011 เพื่อยกระดับการท่องเที่ยวและส่งเสริมการตลาดในกลุ่มจังหวัด Andaman ที่โรงแรมเมอร์ลินบีชหาดไตรตรังจังหวัดภูเก็ตนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้เป็นประธานกล่าวต้อนรับคณะผู้ประกอบการนำเที่ยวจากทั่วโลกรวมทั้งสิ้น 322 รายจำนวน 28 ประเทศเข้าร่วมงาน Andaman Travel Trade 2011 ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 25-26 พฤศจิกายน 2554
We are honored that Tourism Authority of Thailand have brought all of you down here to explore Andaman destination for fruitful business sharing among us. May I take this opportunity to say thank you for all of you, especially the Governor of TAT, for your kind support.
งานในวันนี้อะค่ะ จัดขึ้นเพื่ออะไรคะ
เราได้เชิญเอเย่นทั่วโลกมานะครับจากต่างประเทศเนี่ยมาดูบรรยากาศที่แท้จริงของ Andaman เรานะครับ ก็เอเย่นทั้งหมดที่มานะครับในคืนนี้เรามาเลี้ยงนะครับโดยอบจ.นะครับเป็นเจ้าภาพร่วมกับทางจังหวัดแล้วก็ทางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวทาง ท่องเที่ยวและกีฬานะครับผอ.บัวยันวันนี้ก็มาเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับว่าเรา ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวที่นี่นะครับให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น คือภาพที่ออกไป ในทีวีทั่วโลกในส่วนใหญ่จะเป็นภาพที่น้ำท่วมนะครับของจังหวัด ของประเทศไทยนะครับเจอเลยทำให้ต่างชาติอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าประเทศไทยนี่สงสัยท่วมกันทั้งประเทศนะครับทั้งที่มีหลายจังหวัดนะครับตอนนี้การท่องเที่ยวกลับคืนมาแล้วนะครับ
โครงการ Andaman Travel Trade 2011 จัดขึ้นโดยสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวรวมกับสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานการท่องเที่ยวรวมถึงการส่งเสริมการขายและการตลาดในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัด Andaman ได้แก่ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง
กิจกรรมหลักคือการเจรจาธุรกิจกันนะครับจะมีกิจกรรมเสริมก็เราจะมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมบนเวทีการแสดงเพื่อจะดึงดูดให้ผู้ที่มาเป็นผู้มาเยือนเรานะครับได้ซาบซึ้งในความ สิ่งต่างๆที่เป็น ที่ภูเก็ตมีและเป็นสิ่งดึงดูดใจนะฮะทั้งวัฒนธรรมทั้งแหล่งท่องเที่ยวนะฮะทั้งสิ่งอื่นๆหลายอย่างซึ่ง รวบรวมแล้วก็คือการเป็นเจ้าของบ้านที่ดีของภูเก็ตด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
คือตอนที่เราไปต่างประเทศเนี่ยเราก็ไปทำงานนี้นะครับก็มีการ
ครับ
trade show อย่างเช่นที่เราไปที่ดูไบนะครับ
ครับ
ก็มีงานเช่นนี้นะครับทำนองเดียวกันเราจัดงาน Buyer ก็มาที่เมืองไทย สิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าเขามาเห็นแล้วก็สามารถ พูดคุยกับเจ้าของโรงแรม เจ้าของเอเย่นทัวร์ในจังหวัดนะครับกลุ่มจังหวัด Andaman เนี่ยก็จะทำให้เกิดภาพบรรยากาศการซื้อขายที่แท้จริงนะครับ ราคาก็ต่อรองกันได้นะครับ ทุกคนที่มาในงานเนี่ยก็สามารถ เอาโบรชัวร์แล้วพาไปดูสถานที่จริงนะครับนี่คือความได้เปรียบของการที่เชิญเข้ามา Andaman Tarver Trade นะครับ